รู้จักวงจรเงินสดตัววัดสภาพคล่องที่เจ้าของธุรกิจควรรู้ ถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจแล้วนะคะ นอกเหนือจากการเติบโตของยอดขายหรือว่ากำไรที่เพิ่มขึ้นแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือการบริหารสภาพคล่อง และหนึ่งในวิธีที่จะบอกเราว่าสภาพคล่องของธุรกิจเรานั้นเป็นอย่างไร ก็คือวงจรเงินสดหรือว่า Cash Cycle โดยธุรกิจที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ อย่าง ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน เจ้าของ 7-Eleven Makro และ Lotus ในประเทศไทย ก็เป็นตัวอย่างของบริษัทที่มีสภาพคล่องสูงมาก จนมีวงจรเงินสดติดลบ แล้ววงจรเงินสดคืออะไร ซีพี ออลล์ เจ้าของ 7-Eleven มีสภาพคล่องสูงขนาดไหน ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ vietjetair.com เริ่มกันตั้งแต่ที่วงจรเงินสดเนี่ยนะคะ ก็คือรอบระยะเวลานับตั้งแต่เราเนี่ยได้รับวัตถุดิบมาเพื่อผลิตสินค้าให้กับลูกค้า ไปจนถึงช่วงเวลาที่เราเก็บเงินลูกค้าได้นำมาเทียบกับช่วงเวลาที่เราต้องจ่ายคืนหนี้ให้กับเจ้าหนี้การค้าของเรา โดยแปลงเป็นสมการง่ายๆได้ก็คือ วงจรเงินสดเท่ากับระยะเวลาขายสินค้า บวกระยะเวลาเก็บหนี้ ลบออกด้วยระยะเวลาจ่ายหนี้ โดยจะมีหน่วยเป็นวันนะคะ โดยที่ระยะเวลาขายสินค้าจะเท่ากับมูลค่าสินค้าคงเหลือ หารด้วยต้นทุนขายคูณด้วย 360 วัน ส่วนระยะเวลาเก็บหนี้นั้นจะเท่ากับลูกหนี้การค้า หารด้วยรายได้ แล้วก็มาคูณด้วย 360 วัน ระยะเวลาจ่ายหนี้ก็จะเท่ากับเจ้าหนี้การค้า หารด้วยต้นทุนขาย แล้วก็คูณด้วย 360 วัน หากวงจรเงินสดคิดคำนวณออกมาแล้วเนี่ยนะคะ มีจำนวนวันที่น้อย หรือว่ามีวงจรเงินสดที่สั้นเนี่ย ก็แปลว่าธุรกิจนั้นๆเนี่ยมีสภาพคล่องที่ค่อนข้างสูง แต่ในทางกลับกันค่ะ ยิ่งวงจรเงินสดมีความนานมากเท่าไหร่ ระยะเวลายาวนานนั้นเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าบริษัทนั้นมีสภาพคล่องน้อย อาจจะจำเป็นต้องกู้ยืมเงินมาบางส่วน เพื่อที่จะเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจ ทีนี้เราลองมาดูกันค่ะว่า แล้วบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นเจ้าของ 7-Eleven เนี่ยนะคะ เขามีวงจรเงินสดที่สั้นขนาดไหน ในปี 2564 ระยะเวลาขายสินค้าของ 7-Eleven เนี่ยอยู่ที่ 34 วัน ระยะเวลาเก็บหนี้อยู่ที่ 4 วัน และระยะเวลาชำระหนี้อยู่ที่ 80 วัน นั่นหมายความว่าวงจรเงินสดของ 7-Eleven นั้นจะอยู่ที่ 34 วัน บวก 4 วัน แล้วก็ลบออกด้วย 80 วัน เท่ากับติดลบมากถึง 42 วัน อธิบายเพิ่มเติมก็คือ หลังจากที่บริษัทรับของมาขาย จนกระทั่งขายของออกไปให้กับลูกค้า ใช้เวลา 34 วัน แต่บริษัทนั้นกลับใช้เวลาเรียกเก็บหนี้เพียงแค่ 4 วันเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามนะคะ ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนเนี่ยต้องถือว่าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีอำนาจการต่อรองกับเจ้าหนี้การค้า ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะเขาก็เลยสามารถยื่นระยะเวลาในการชำระหนี้ให้กับบรรดาเจ้าหนี้การค้าของเขาได้ออกไปถึง 80 วันค่ะทำให้วงจรเงินสดของ ซีพี ออลล์ ทั้งหมดเนี่ยติดลบอยู่ 42 วันนะคะนั่นหมายความว่าเขารับเงินจากลูกค้ามาแล้ว เขาถือเงินสดอยู่ในมือก่อนอีก 42 วัน แล้วค่อยไปจ่ายคืนให้กับบรรดาเจ้าหนี้การค้าได้ ดังนั้นในช่วงเวลาที่เขามีเงินสดอยู่ในมือทำให้เขามีสภาพคล่องส่วนเหลือนะคะ ในการที่จะเอาเงินทั้งไปลงทุนจ่ายปันผล หรือว่าเลือกที่จะจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ก่อนก็ได้เช่นกันหลังจากที่เราเห็นตัวอย่างธุรกิจที่มีสภาพคล่องสูงกันไปแล้วนะคะ ทีนี้มามองในมุมกลับกันบ้างค่ะตัวอย่างธุรกิจที่มีสภาพคล่องค่อนข้างต่ำจะมีหน้าตาวงจรเงินสดเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ ยกตัวอย่างธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันนะคะ อย่างบริษัท LPN Development จำกัดมหาชน ที่เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือคอนโดในแบรนด์ LPN ทั้งหลายเนี่ย จากข้อมูลในปี 2564 มีรายละเอียดเรื่องของวงจรเงินสดดังนี้ค่ะ ระยะเวลาขายสินค้าของ LPN อยู่ที่ 1,615 วัน ระยะเวลาเก็บหนี้อยู่ที่ 36 วัน ระยะเวลาชำระหนี้อยู่ที่ 112 วัน นั่นหมายความว่าวงจรเงินสดของ LPN นั้นก็จะคิดจาก 1,615 วัน บวกด้วย 36 วัน แล้วก็ลบออกด้วยระยะเวลาชำระหนี้ 112 วัน ก็จะเหลืออยู่ที่ 1,539 วัน จะเห็นได้นะคะว่าวงจรเงินสดของคอนโดลุมพินีนั้น มีระยะเวลายาวนานถึง 1,539 วัน หรือราวๆ 4 ปีกันเลยทีเดียว โดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้วงจรเงินสดยาวนานแบบนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทเองอย่างคอนโดเนี่ย กว่าบริษัทจะโอนส่งมอบให้กับลูกค้าได้ ก็ใช้เวลาก่อสร้างนานหลายปี อีกทั้งยังเป็นสินค้าที่มีราคาสูงค่ะ ลูกค้าก็เลยต้องใช้ระยะเวลาพิจารณาในการตัดสินใจซื้อ ส่งผลให้วงจรเงินสดของบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ มักจะมีระยะเวลายาวนานเป็นปีๆ แต่ก็นับเป็นเรื่องปกติของกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ค่ะ ถึงตรงนี้นะคะเราก็น่าจะพอสรุปได้นะคะว่าธุรกิจที่มีวงจรเงินสดที่สั้น สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความมีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสภาพคล่องนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะอย่าลืมว่าวงจรเงินสดในแต่ละธุรกิจในแต่ละอุตสาหกรรมนั้นก็มีธรรมชาติที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะหากเราจะใช้วงจรเงินสดเป็นตัวตั้ง ในการเปรียบเทียบความสามารถในการบริหารจัดการสภาพคล่องของแต่ละกลุ่มธุรกิจนั้น อาจจะไม่ค่อยแฟร์นักค่ะทางที่ดีก็คือเราควรเลือกที่จะเปรียบเทียบวงจรเงินสดของกลุ่มธุรกิจหรืออุตสาหกรรมเดียวกัน รวมไปถึงลองเปรียบเทียบนะคะกับวงจรเงินสดในอดีตของบริษัทนั้นๆเองว่ามีการพัฒนาขึ้นได้มากน้อยขนาดไหน ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็จะช่วยให้เราเห็นภาพการบริหารจัดการสภาพคล่องของบริษัทได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าสภาพคล่องนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจที่พวกเราไม่ควรมองข้ามนะคะ เพราะว่ายิ่งเกิดเหตุสถานการณ์ไม่คาดฝันขึ้นบ่อยๆเนี่ยถึงแม้ว่ากิจการหรือธุรกิจนั้นๆจะเติบโตสร้างกำไรได้เยอะแยะมากมาย แต่หากเราหาเงินสดมาเป็นสภาพคล่องให้กิจการนั้นหมุนเวียนได้ไม่ทันนะคะ กิจการเหล่านั้นถึงแม้ว่าจะโตขนาดไหนก็ตาม อาจจะต้องถึงคราวติดขัด และบางครั้งเนี่ยก็อาจจะนำพาไปสู่จุดจบของธุรกิจ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็เป็นได้เหมือนกัน สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ vietjetair.com
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย